สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเปิดคลิปด้วยการพามาดู ต้นบอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษด่าง ซึ่งต้นแม่เขาเอามาทีแรกเขาก็ด่างนะคะ แล้วก็เขาจะมาเหลือด่างแค่นิดเดียวนะคะ อย่างใบนี้นะคะ แต่ละใบก็จะเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อย่างใบนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ ใบนี้ก็จะมีด่างบ้างนะคะ แต่ที่เซอร์ไพรส์นะคะ เราจะพามาดูลูกเขาค่ะ ตอนนี้มีลูกสองต้นนะคะ ด่างนะคะ ใบแรกนี่คือเขียวนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ทีนี้เขาก็เริ่มด่างนะคะ คือได้มาสองต้นค่ะ เดี๋ยวพาไปชมต้นอื่นๆต่อนะคะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยค่ะ พาชมอโกนิมาที่ปลูกไว้นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ อันนี้พลูนะคะ น้องเขาตายนะคะ อันนี้นะน่าจะไม่รอดนะคะ ที่เราแยกไว้ อันนี้ก็จะเป็นอโกนิมาค่ะ นี่นะคะ นี่ดอกผีเสื้อราตรีค่ะ กลางวันเขาก็บานนะคะ กลางคืนเดี๋ยวเขาก็หุบนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอโกนิมานะคะ ทางนี้ ที่แยกไว้ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ น้องเขาก็อันนี้นะคะ แตกดีนะคะ แสงทองนะคะ อันนี้กระถางใหญ่ก็ได้อยู่นะคะ ก็กำลังแตกนะคะ อย่าง ต้นนี้นะคะ พาชมดอก ว่านสี่ทิศค่ะ กำลังบานสวยเลยนะคะ อันนี้ บางดอกเขาก็เหี่ยวแล้วนะคะ อันนี้บานหลายวันแล้ว 3-4 วันแล้ว ดอกนี้กำลังจะบานนะคะ เป็นว่านสี่ทิศว่านมงคลค่ะ สีชมพูตามวันเกิดคนวันอังคารนะคะ ซึ่งปุยเองก็เกิดวันอังคารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมดอกอื่นต่อนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพลูกับมีอโกนิมาบางส่วนนะคะ พลูบางกอเราก็รอดอยู่นะคะอันนี้พลูฉลุค่ะ ยังไม่มีเวลาขยายพันธุ์นะคะ เมื่อกี้บางทีใบที่เขาแก่ หรือว่าอากาศเปลี่ยนเขาก็เหลืองแล้วก็ร่วงก็มีนะคะ อันนี้คือลิ้นมังกรค่ะ ตอนนี้ลิ้นมังกรที่บ้านที่ปลูกไว้ออกดอกทุกกอเลยค่ะ พี่เขาได้บอกไว้นะคะว่าถ้าว่านสี่ทิศกับลิ้นมังกร ออกดอกจะเป็นมงคล มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดหลีนะคะ อันนี้เดหลีพันเล็กนะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ออกทั้งสองกระถางนะคะ อันนี้เป็นเดหลีจักรพรรดิค่ะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นดอกเขานะคะ เดี๋ยวรอชมดอกเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นห่อเงินห่อทองนะคะ มีอยู่สองต้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกบอนนะคะ บอนนี่กำลังฟื้นกำลังใส่ปุ๋ยใส่ดินให้เขานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อากาศ ที่บ้านปุยที่จังหวัดเลยอากาศหนาวมากเลยนะคะ แล้วทีนี้ เขาใบร่วงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสวยเลยค่ะ ตอนนี้ปุยกำลังฟื้นเขาอยู่นะคะ ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยว ถ้าหน้าร้อนเข้ามานะคะ เดี๋ยวปุยก็จะทำการ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขาอยู่นะคะ เดี๋ยวปุยกำลังฟื้นเขาอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นพวกว่านนะคะ แล้วก็จะมี ต้นออมเงินนะคะ แล้วก็เป็นต้น พญาเสวตนะคะ อันนี้ที่เป็น กอใหญ่เลยนะคะ เยอะมากค่ะ อันนี้จะเป็นพวกออมนะคะ แล้วก็จะมีพวกบัวบกโขดตอนนี้เขาใบร่วงนะคะ กับ ต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาถ้าระใบเขาร่วงเขาให้รดน้ำไว้หรือเปล่า แต่ปุ้ยก็ยังรดเขาอยู่นะคะ2 วันรดทีนึงนะคะ ค่อยจะมีเวลา แล้วก็ถ้าใบเหลืองปุ้ยก็จะเด็ดออกนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เด็ดนะคะ อันนี้เป็นอโกนิมาบางส่วนนะคะ ที่ปุยย้ายขึ้นมาหนีพวกหนอน หนีพวก หอยทากนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าอะไรกัดเขานะคะ ขนาดสาวน้อยป่าแป้งที่มีพิษเขายังกัดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมเป็น ลิ้นมังกรที่ออกดอกทุกกอเลยนะคะ อันนี้อีกกอหนึ่งค่ะ ออกดอกเพื่อรับเงินรับทองนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันหวยออกเราจะรับทรัพย์ด้วยกันนะคะ พร้อมกับว่านสี่ทิศนะคะ ค่ะ วันนี้ช่องบ้านสวนรักเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ